ตอนนี้กำลังต่อสู้กันนะครับ ฮึบเอ้ยโอ้โหย เนี่ยนะฮะกำลังต่อสู้กันนะ อับอับอับ โอ้โหยเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเขากระทบเขานะครับ
ผมมาตีให้ดูใกล้ๆเลยอะ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการสัตว์โลกน่ารักนะครับผมวันนี้
สัตว์เอ้ยสัตว์ เอ้ย
เป็นมวยคู่เอกนะครับผมระหว่างเบอร์ 12 กับเบอร์ อะไรไม่รู้